การตั้งเป้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ฟังคุณหมอก็เหมือนแบบอาจจะง่าย มันมีวิธีการแบบดึงสติหรือฝึกตั้งเป้าไหมคะ
มันเป็นทักษะอีกแล้ว อันนี้อาจจะต้องมีการฝึกเนาะ
อ่า
เพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่มาตอนแรกเลยอะครับมันคือเรื่องอารมณ์เนาะ พอเรามีอารมณ์เนี่ยมันจะพุ่งพล่านออกไปเลย แล้วเราจะพุ่งตัวไปข้างหน้าเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง การที่เราฝึกเป็นคล้ายๆกับการรู้ตัวสติว่าตอนนี้อารมณ์เราเป็นยังไง ความคิดเราคืออะไร อาการทางร่างกายของเราต่างๆมันเตือนอะไรมากว่าตอนนี้เรากำลังอารมณ์ไม่ค่อยดี แล้วพอเรามีสัญญาณเตือนเหล่านี้ถอยมาหน่อยครับ ถอยกลับมาอยู่กับตัวเองสักพัก หลีกเลี่ยงความขัดแย้งก่อน จะใช้เทคนิคเรื่องของการฝึกดูลมหายใจก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องของการมองภาพปัจจุบันว่าเรากำลังเห็นอะไร สัมผัสซิตอนนี้เราได้ยินเสียงอะไร หรือว่าเราได้กลิ่นอะไร ร่างกายเราสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งยังไงครับ พอเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยอารมณ์ต่างๆมันมักจะค่อยๆลดลง พออารมณ์ลดลงสติเราก็จะมีมากขึ้น เราจะใช้สมองในส่วนที่เป็นตรรกะมากขึ้น สมองส่วนตรรกะเริ่มทำงานได้ดีเนี่ยก็ค่อยกลับเข้าไปคุย
แสดงว่านี่คือแบบว่าการฝึกรู้จักตัวเองในนาทีนั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การรู้ฝึกตัวว่าข้างในเราอะเป็นยังไง อารมณ์ความคิด